สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรู้ของสายพันธุ์แมวชนิดต่างๆ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าเหมียวสุดขี้อ้อนไร้ขนอย่างเจ้าแมวพันธุ์สฟิงซ์กันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเรื่องราวต่างๆ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ประวัติของเจ้าแมวสฟิงซ์กันก่อนเลยค่ะ ต้นกำเนิดของเจ้าแมวพันธุ์นี้เนี่ยยังคงเป็นที่ถกเถียงอย่างเป็นวงกว้าง โดยมีความเป็นไปได้ของแหล่งกำเนิด ก็คือมาจากประเทศอียิปต์หรือฮาวาย แต่กลับพบว่าเจ้าแมวพันธุ์สฟิงซ์ตัวแรกของโลกที่ถูกนำมาเลี้ยงเนี่ยอยู่ในประเทศแคนาดาเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แต่บางรายงานกลับระบุว่ามีการพบครั้งแรกณประเทศเม็กซิโกเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย หลังจากนั้นข่าวนี้ก็เงียบหายไป และมีการพบอีกครั้งที่สหรัฐอเมริกาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แมวสฟิงซ์เป็นลูกหลานของแมวที่ไม่มีขน โดยกลุ่มคนรักแมวในประเทศแคนาดาได้นำไปพัฒนาสายพันธุ์ สฟิงซ์ได้รับการรับรองสายพันธุ์จาก ซี เอฟ เอ แห่งสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่บางบันทึกก็กล่าวว่าแมวสฟิงซ์เกิดจากการผ่าเหล่าของแมวพันธุ์วิเชียรมาศหรือที่ฝรั่งเรียกว่าไซมิสแคท เหตุนี้มันจึงมีลักษณะคล้ายแมวไทยมาก มีนิสัยขี้เล่น ชอบอ้อน เข้ามาคลอเคลียเจ้าของอยู่เป็นประจำ ซึ่งก็มีตำนานเล่าขาน โดยเขาเชื่อกันว่า แมวสฟิงซ์เป็นแมวของชาวอียิปต์ยุคโบราณ ซึ่งมักจะพบแมวพันธุ์นี้ได้จาก ภาพเขียน ภาพสลัก รูปปั้น ในศิลปะอียิปต์ยุคโบราณ ซึ่งถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดนิยมของชนชั้นสูงในสมัยนั้น ลักษณะที่พบได้ในแมวสฟิงซ์ทั่วไปก็คือ เป็นแมวที่มีขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ มีกล้ามเนื้อและน้ำหนักค่อนข้างมาก มีใบหูขนาดใหญ่และกว้างคล้ายกับหูของค้างคาว ดวงตากลมและกว้างมีรูปร่างเหมือนเลมอน และด้วยลักษณะของดวงตาทำให้เจ้าแมวสฟิงซ์เนี่ยน่าเข้าหาและมีความเป็นกันเอง ดวงตาของเจ้าแมวไม่มีสีที่แน่ชัด สามารถมีได้หลายสี มีโหนกแก้มที่เด่นชัด จะทำให้นึกถึงแมวอียิปต์ในตำนาน ไม่ใช่แมวสฟิงซ์ทุกตัวจะไม่มีขน ผิวหนังของแมวมักถูกปกคลุมไปด้วยเยื่อบางๆ ที่สามารถรู้สึกได้จากการสัมผัส หรืออาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เนื่องจากเยื่อบางๆนี้ทำให้ผิวหนังของแมวมีความอุ่นและนิ่ม อีกทั้งลักษณะที่สามารถพบได้ในแมวพันธุ์นี้ก็คือ การมีรอยย่นบริเวณหัวไหล่ ระหว่างหูทั้งสองข้างและปลายจมูก รอยย่นนั้นไม่ได้พบเพียงแมวพันธุ์สฟิงซ์เท่านั้น แต่ยังสามารถพบได้ในแมวพันธุ์อื่นๆเช่นกัน แต่ที่มักจะเห็นในแมวพันธุ์สฟิงซ์เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นแมวที่ไม่มีขนจึงเห็นรอยย่นเด่นชัด เจ้าแมวสฟิงซ์แบ่งออกเป็นสามชนิดใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่ง Canadian Sphynx ลำตัวต้องยาว หางยาว เรียวที่ปลายหาง หัวคล้ายลิ่ม หูเป็นรูปสามเหลี่ยม ปลายหูเนี่ยจะต้องกลม ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ชนิดที่สอง ดอนสกอย มีลำตัวขนาดกลาง ต้องไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป มีกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรง มีใบหูที่ใหญ่ ดวงตาเป็นรูปเม็ดอัลมอนด์ มีนิ้วเท้ายาวมากและติดกันเป็นพืด ราคาเฉลี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน จนถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ชนิดสุดท้ายก็คือ ปีเตอร์บัน หัวแคบและยาว ลำตัวตรง หน้าแหลม หูใหญ่และกลาง โหนกแก้มแบน ขายาว ลำตัวดูสง่า ดวงตาเป็นเม็ดอัลมอนด์ และมีลักษณะหางที่ยาว ราคาเฉลี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน จนถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท โดยเฉพาะสีดำล้วนเนี่ยจะมีราคาที่สูงมากๆ ข้อควรรู้ก่อนจะเลี้ยงแมวสฟิงซ์ หนึ่ง แมวสฟิงซ์จะผลิตน้ำมันออกมาเคลือบผิวอยู่เสมอ คุณจะต้องหมั่นอาบน้ำหรือเช็ดตัววันละหนึ่งครั้ง เพราะแมวพันธุ์นี้มีคราบเหงื่อไคลและไขมันออกมาตามตัวจำนวนมาก สอง ควรจะทาครีมกันแดดสำหรับผิวเด็กให้น้อง ก่อนที่จะพาไปออกแดดทุกครั้ง เนื่องจากว่าผิวของน้องเนี่ยมีความบอบบางเป็นอย่างมาก รวมทั้งควรที่จะตัดเล็บด้วย เพราะว่าผิวหนังเนี่ยเกิดแผลได้ง่าย อย่างที่สาม เจ้าแมวสฟิงซ์เนี่ยไม่ชอบอากาศที่หนาว ดังนั้นจึงเหมาะแก่การเลี้ยงในประเทศไทย เนื่องจากไทยเป็นเมืองที่ร้อน หรือถ้าจะเลี้ยงในห้องแอร์ก็ควรที่จะหาเสื้อสำหรับน้องแมวมาใส่เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่น้องแมวด้วย สี่ สฟิงซ์เป็นแมวที่ค่อนข้างเหมาะกับคนเป็นโรคภูมิแพ้ เนื่องจากว่าน้องแมวพันธุ์นี้ไม่มีขน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่แพ้ เนื่องจากว่าน้ำมันบริเวณผิวของน้องเนี่ยอาจก่อให้เกิดการแพ้ได้ในบางราย อย่างสุดท้ายเจ้าแมวพันธุ์นี้ขี้อ้อนมากกว่าแมวทั่วไป ดังนั้นควรระวังไม่ให้ตกเป็นทาสของมัน สุดท้ายนี้ก่อนที่จะลากันไป อยากฝากถึงเพื่อนๆให้เอ็นดูน้องแมวพันธุ์นี้สักหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าการที่ไม่มีขนของน้องแมวเนี่ยดูไม่ค่อยน่ารัก แต่ถ้าหากได้ลองเลี้ยงเจ้าแมวพันธุ์นี้เนี่ย จะรู้เลยนะคะว่าน้องแมวพันธุ์นี้เนี่ยน่ารักเป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ